เมื่อทุ่นเกิดการรั่วซึม ทีมงานเข้าสำรวจหน้างานและทำการผ่าทุ่น และในบางครั้งเราก็พบสัตว์ร้ายเข้ามาอาศัยอยู่ในทุ่น และหากปล่อยไว้เป็นเวลานาน อาจจะมีสัตว์อีกหลากหลายชนิดเข้ามาอาศัยเพิ่มเป็นจำนวนมาก ในขั้นตอนต่อไป ทีมงานทำการเคลียร์น้ำที่อยู่ในทุ่น และทำความสะอาดให้หมดจดแล้วเราก็จะพบรอยรั่วในไม่ช้า รอยรั่วคือสาเหตุหลักที่จะทำให้ทุ่นจมในอนาคต เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการอุดมันทันทีหลังจากเห็นรอยรั่ว และการเคลียร์ทุ่นหนึ่งลูกก็ใช้เวลาไม่นาน และเมื่อทุ่นพร้อมแล้ว เราก็จะทำการฉีด pu.foam เพื่อเคลือบพื้นผิวชั้นแรก ตามด้วยพ่น pu.foam อีกครั้ง เพื่อให้มันเต็มทุกอณูในทุ่น และปาด pu.foam เก็บหน้างานให้เรียบร้อย แก้ไขทุ่นเดิมโดยใช้ pu.foam และทีมงานมืออาชีพเหมือนคุณได้ทุ่นใหม่และยังอัปเกรดอายุการใช้งานนานกว่าทุ่นใหม่ตั้ง 10 เท่า ช่วยคุณประหยัดงบประมาณโดยที่ไม่ต้องซื้อทุ่นใหม่ที่ราคาสูง และอายุการใช้งานไม่กี่ปีก็เกิดสนิม และเป็นต้นเหตุในการรั่วซึมนำไปสู่การจม บริการ pu.foam ครบวงจรตั้งแต่ภาคพื้นน้ำและภาคพื้นดินโทร 0986424599